วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้ นอริชซิตี้ปะทะลิเวอร์พูล เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2021-2022 คู่ระหว่างนอริชซิตี้ปะทะหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามคาโรโรดเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ผลงานการพบกันล่าสุดระหว่างทั้งสองทีมลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเอาชนะได้ 4 นัดและเสมอกันไป 1 นัด ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนอริชซิตี้ชนะ 4 นัดและแพ้ 1 นัด ส่วนลิเวอร์พูลชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 1 นัด สภาพความพร้อมล่าสุดก่อนเกมของทั้งสองทีม ทางด้านของทีมเจ้าบ้านนอริชซิตี้เป็นทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่าที่เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาเล่นบนเวทีลีกสูงสุดของประเทศได้อีกครั้ง ด้วยการเป็นแชมป์ของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพภายใต้การทำทีมของดานิเอล ฟาเค่โดยขุมกำลังชุดนี้พวกเขาต้องเสียเอมิเลียโน บูเอนเดีย มิดฟิลด์คนสำคัญที่ขายให้กับแอสตันวิลล่าไปที่ 38 ล้านปอนด์แต่ยังดีที่ยังคงเก็บแกนหลักอย่างแม็กเอรอนและท็อดแคทเวลเอาไว้กับทีมได้ โดยในรายหลังยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนว่าจะสามารถลงสนามได้หรือไม่ โดยทางด้านแข้งใหม่อย่างคริสตอฟโซลิดปีกดาวรุ่งที่ซื้อมาจาก PAOK 11 ล้านยูโร มิลอส ลาชิก้า มิดฟิลด์จากเบรเมนราคา 11 ล้านยูโร ปีแอร์ ลีเมอรู กองกลางจากนีสที่ 6 ล้านยูโร แอร์กัสกุลผู้รักษาประตูที่ 5.85 ล้านยูโร และยืมตัวกองกลางดาวโรจน์อย่างบิลลี่กิลมอร์มาจากเชลซีอีกด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ต่างก็พร้อมลงสนามในเกมนี้ ส่วนกองหน้าตัวเป้าของทีมยังคงเป็นติโมปุกกี้ หัวหอกสุดอันตรายจากทีมชาติฟินแลนด์ ที่เคยซัดบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว 11 ประตู ในฤดูกาล 2019-2020 ลงล่าสกอร์เช่นเดิม โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของนอริชซิตี้มีดังนี้ นอริชจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูทิมคู กองหลังจะเป็นแม็กอารอน แกนฮัตลี่ เบนกิฟสัน ดิมิทริส จานูลิส ส่วนกองกลางจะเป็นปีแอร์ ลิมิลู บิลลี่กิลมัวร์ ลิลอตลาชิก้า คีแดนโดเวล คริสตอฟโซลิส และติโมปุกกี้ ส่วนสภาพความพร้อมล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูล ทางด้านทัพหงแดงของเทรนเนอร์เจอร์เกนคล็อปนั้น เสริมทัพเข้ามาในตอนนี้เพียงแค่รายเดียวเท่านั้น ก็คือปราการหลังอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้จากอาเบเลซิก ซึ่งถือว่าเสริมได้อย่างถูกจุดจริงๆ หลังจากที่พวกเขาต้องเจอกับวิกฤตแนวรับบาดเจ็บมากมายในฤดูกาลก่อน แถมพวกเขายังมีข่าวดี เพราะว่าแนวรับแกนหลักที่ได้รับบาดเจ็บกลับมาเรียกความฟิตในช่วงปรีซีซั่นได้ทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโจโกเมส โจเอลมาติปและเวอร์จิลฟานได ที่เพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไปกับทีมอีกด้วย ส่วนความพร้อมในเกมนี้ พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานแอนดรูว์ โรเบอร์สันและเคอร์ติส โจนส์ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมอุ่นเครื่องหมดสิทธิ์ลงสนาม ด้านการจัดทัพในเกมนี้คาดว่าเจอร์เกนคล็อปนั้น จะวางแผนมาในระบบ 4-3-3 โดยแดนกลางจะเป็นฟาบินโญจับคู่กับนาบีเกตาคอยปั้นเกม โดยมี 3 ประสานในแดนหน้าอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ลงล่าสกอร์ตามเดิม โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โจเอลมาติป เวอร์จิลฟานได คอนสแตนตินอสซิมิกาส ส่วนกองกลางจะเป็นติอาโกอัลกันตาลา ฟาบินโญ และนาบีเกตา และ 3 กองหน้าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ บทวิเคราะห์ในเกมนี้ สำหรับทีมน้องใหม่อย่างนอริชซิตี้เรียกได้ว่าต้องเจอกับงานยากพอสมควรเลยทีเดียว เมื่อพวกเขาจะต้องมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูล เนื่องจากพวกเขานั้นยังคงขาดขุมกำลังสำคัญ อย่างอีเมเลโนบูเอนเดียที่ย้ายไปแอสตันวิลล่าแล้ว โดยฤดูกาลก่อนมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนไตน์รายนี้ ยิงให้ทีมไปได้ถึง 15 ประตู และทำไปได้ถึง 17 แอสซิสต์ สถิติบ่งบอกชัดเจนว่าเขาคือคนสำคัญของทีม การขาดหายไปนั้นย่อมมีผลอย่างแน่นอน แต่ทางด้านทีมเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลเองก็สูญเสียกองกลางคนสำคัญอย่างจอร์จินิโย ไวนาดุมไปเช่นกัน ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้สมดุลของทีมนั้นไม่เหมือนเดิม โดยในเกมนี้เรียกได้ว่าทีมยักษ์ใหญ่จากเมอร์ซี่ไซด์นั้นได้เปรียบ โดยสไตล์การเล่นของนอริชซิตี้นั้นเรียกได้ว่าเป็นบอลเชิงรุก บวกกับการที่ในนัดนี้พวกเขาได้เล่นในบ้าน ท่ามกลางกองเชียร์ของพวกเขาเองเชื่อว่าพวกเขาจะสู้กันอย่างเต็มที่ ขณะที่สไตล์การเล่นของหงแดงนั้น พวกเขาชอบอยู่แล้วสำหรับคู่แข่งที่เปิดหน้าแรก แต่แนวรับของพวกเขายังคงไม่เสถียร เชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลอาจจะชนะได้อย่างไม่ขาด แต่เชื่อว่าในเกมนี้จะต้องมีประตูเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ คาดการณ์ผลการแข่งขันในนัดนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปเอาชนะนอริชซิตี้ได้ด้วยสกอร์2-1 ครับ